วิธีทำให้โปรไฟล์ของเราดูดีโดดเด่นเห็นแล้วสะดุดตา อยากรู้กดใจแล้วไปดูเลยครับผม ขั้นแรกนะครับให้ไปที่ App Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ search หาแอปพลิเคชัน Photo Room จากนั้นก็กดติดตั้งและรอนิดนึงนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาตรวจสอบว่าเป็นแอปที่ปลอดภัยนะครับ เราก็กดเปิดได้เลย ก็กดไปที่มาเริ่มต้นกันเถอะ นักสร้างสรรค์ ในส่วนนี้ก็กดข้ามไปก่อนได้ครับ เราก็ใช้ฟรีไปก่อนนะครับ กดกากบาทได้เลยครับ หน้าตาแอปพลิเคชันนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง จะเจอหัวข้อรูปภาพโปรไฟล์ ก็ เลื่อนลักษณะที่เราต้องการนะครับ ผมเลือกแบบ ฉากหลังฟ้าชมพู จากนั้นคลิกที่แทนที่ไปที่แกลเลอรี่รูปภาพ เลือกรูปภาพที่เราจะใช้นะครับ ผมเลือกภาพนี้ แอปก็จะทำการ ลบภาพพื้นหลังออก เราก็สามารถปรับขึ้นลง ปรับขนาดเล็กใหญ่ได้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าต่างๆ ได้เองตามชอบเลยนะครับผม จากนั้นเราก็จะกดแชร์นะครับ แล้วก็กากบาทได้เลย แล้วก็มาที่บันทึกไปยังแกลเลอรี่ รอสักครู่ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปดูว่ารูปภาพเราอยู่ที่ไหน ไปที่อัลบั้ม นะครับ ก็จะเจอรูปภาพที่เราได้ทำเป็นโปรไฟล์ไว้